คอลเลกชันชุดเด็กจากเราภายใต้แบรนด์ Cordy Baby เป็นคอลเลกชันสุดพิเศษที่ออกแบบโดยคุณแม่แฝดสี่เองเลย เราดูแลและใส่ใจทุกรายละเอียดการตัดเย็บอย่างพิถีพิถันเพื่อคุณภาพที่ดีเหมือนให้ลูกเราใส่เองเลยครับผม สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้แล้วที่ Shopee นะครับ คลิกลิงก์ที่ description ข้างล่าง และตามไปอุดหนุนเราและน้องๆกันได้แล้วนะครับ และเจอกันครับผม
เอ้ยหนีลูกรถหนี
เช้านี้เรามีการจัด
รถจะไปชนเอาลูก
แข่งขัน มอเตอร์คอร์สนะฮะ
กินน้ำเยอะๆได้เออง่ายๆ
โอ้ อ๋ออ๋อไถ ไถ อ๋ออ๋อ
โอ้ ระวัง
อ๋อ อ๋อ
ดีนะมันมีที่พิงอ่ะ
อ๋อไม่มีร่วงสิ
อ๋อ อ๋อ โอ้ยชอบไหล ชอบไหล อ้าวไม่เอาละเอา เอ้เทน้ำทิ้งนะลูก
เอาไปไปไปเนาะไปเลย
พี่เอาไปเบิ้ลๆเลยไป
ไปเร็วเร็วพี่เอ๋ยย่างเร็วเร็ว
ไอเธอ ไอเธอไปเอาโลมาเร็วไอเธอไปเอาโลมาไอเธอไปเอาโลมาเร็ว
เอื้อกันนี่
นี่
เอื้อ
อันนี้คือโลมานะฮะ
เอาเร็ว
ทำไมถึงชื่อโลมา เพราะมันเขียน
เพราะว่ามันมีเขียนติดอยู่ตูดมันว่าโลมา
ไม่เอาแล้ว
พี่แยงก็จะมา
กินก็ไม่เล่นลูกเคยตัว
เอาละ พี่ยูทำไมแย่งโลมาไปเล่นแล้วลูก ไหนพี่ยูไหลยังไงโลมาไหลยังไงลูก
ทำไมลูก
โลมาไหลยังไงฮะ
อะไร
ไหนขี่โลมาโชว์สิ
ซิ่งยังไงลูกพี่ยู
เฮ้ย
แต่ยูซิ่งให้ดูก่อน ซิ่งขึ้นมา
อันนี้คือเป็น
มันเกะกะเข็นรถมาม้าไปไว้ที่อื่นหนูไม่มี
เซียนนักขี่โลมาแล้ว
ที่ซิ่งเลย
อายุเป็นเซียนนักขี่โลมาแล้ว
โอ้ชนชน
พี่โอเปลี่ยนคันละ ไอคันสีนี้คือภูภูนะฮะ ทำไมถึงชื่อภูภูเพราะว่า มันเป็นลายหมีภู <laughs> พี่โอไปซิ่งเร็วฮึบ พี่ยู
ดูไปขี่ลงมาให้ดูซิให้ยายดูหน่อยเร็ว
ไหนพี่ยูไปเอาโลมาเร็ว
อ๋อไม่เข้าบ้านไม่เข้าบ้านยายรองเท้ามันเลอะมากมากเลย
หนีละหนีละนู่นนู่นตัวนู้นเปิดประตูแล้ว
ต้องบ้านไม่ต้องเข้าไม่เข้าครับ
เดี๋ยวไอ้แกมอยู่ข้างในนะ
เตรียมเข้าบ้านละ เอเธอร์ทำอะไรคะ
เอเธอร์เอาข้าวเหนียวไปใส่บ่อปลา
ฮะ
เมื่อเช้า
<laughs> ข้าวเหนียวไปใส่บ่อปลา
แล้วก็เนี่ยไปคนปลาปลาจะกระโดดไป
เอเธอร์
ยังเลยเธอข้าวเหนียวยังนี้ ไอยูถอดรองเท้าโยนใส่บ่อปลา
เอเธอร์อยากผัดกะเพราแบบหม้อใหญ่หม้อยักษ์ทำอะไรในกี่โลก โอ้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 ทำอะไรทำอะไรอ๋ออ๋อ อ๋อ ไม่ขี่โลมาโลก
ข้าวเหนียวเต็มก้นเลยเธอเอเธอ
อ้าวแย่งกันละ
ไม่แล้วสุดท้ายถ่ายสุดเอเธอร์
ฮะ
เนี่ยข้าวเหนียว
จะถ่ายตรงนู้น
เอเธอร์ก็คือ มีแววของเด็กตะกะ ข้าวเหนียวติดตูดนะ
พี่เก๊ข้าวเหนียวติดตูด
<laughs> เอาละ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นลูก ไอตัวสีชมพูนี่คือโปโปนะฮะ โปโปมาจาก ที่หน้ารถมันเป็นฮิปโปนะฮะ อ่ะพี่ยูขี่โปโปพี่ยูขี่โปโป
เก็บค่ะ
ฮึบไป ลุย อ้าวอ้าวอ้าว เด็กแว้นจริง
แว้นอยู่คนเดียวคนเนี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว อ่ะพี่อบมาโลมาไหม พี่อบมาโลมาไหม โลมาว่างแล้วลูก
เร็วโอไปขี่เรามาให้ยายดูหน่อย ไปเลย
ไอ้โชว์โชว์อย่าให้ต้องโชว์
ไปซิ่งหน่อย
โลมามาแล้ว
อย่าให้ต้องโชว์
เอาซิ่งหน่อยลูก เอาซิ่งหน่อยเฮ้ยมาขี่บึ้ดเลยยกล้อ
อ้าวฮึบ ไป
มา หมุนหมุนกลับก่อนหมุนพวงมาลัยกลับก่อน
โลมานี่คือแบบ เจ้าของร้านเขาบอกว่าแบบถ้าส่ายคอไปเรื่อยๆมันจะไปได้ไม่หยุดเลยนะ
เดี๋ยวนี้ก็เล่น
อันนี้คือเล่นได้จนโตอะโลมา
ไปเอาไปไป
สองตัวนี้ก็คือเป็น
ยกนะยก
สิ่งนักขับนะฮะ
ว้าว อ่ะถอยมาถอยมา
ถ้าเล่นรถก็คือมีสองคนนี้เล่นบ่อยสุดแล้ว
ไปบืดนี
พี่โอบค่รับโลมาไม่ใช่รถบัมป์ลูก
ก็ชอบขับไปชนนู่นชนนี่ถูกเอาไปชนประตูชนเลย
เป็นสายชนเหรอ
เอออยู่ในบ้านมันก็ชน
ชอบเล่นรถบัมป์เหรอ
ไป
เดี๋ยวอย่างนี้ไปเที่ยวงานวัดเจอรถบัมป์นี้เรียกแน่
เฮ้ย
อ๋อเอาไปชนประตูทำไมอ่ะ เอาไปชนประตูทำไมอ่ะครับ อ๋อ ไปชนทำไมอ่ะครับ อ่ะถอยออกมาเร็วถอยออกมา
ตัวนี้หักคอเก่งตัวอื่นทำคอ
พอมันเบาอะนะ นิดเดียวโอ้โอ้โอ้
โอ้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 
เอาเร็วอบซิ่ง
เดี๋ยว
หมุน
เลยอบซิ่งเลยซิ่งปล่อยเท้า
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
ยกเท้าก่อน
อ๋อ ยกเท้าด้วยนะเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
จะไม่ไปขี่อะไรกับเขาหรอกเลื่อน แต่ว่าชอบขับ
เหมือนพวกไอ้รถโปโปรถพูนี่มันจะเริ่มแบบคันเล็กไปนะ
คันเล็ก
มันนั่งนั่งแล้วแบบได้ยกย่อเข่าอ่ะ
ใกล้ได้บริจาคแล้ว
อ่า สงสัยได้เปลี่ยนเป็นโลมาทุกคันนะ
เดี๋ยวไปจับให้ใคร
ไม่รู้แหละ อันนี้แพง
โหโห2,000 กว่าบาท
ไม่แต่ลดแล้วไม่ถึง
ไปนิดนึงเลย
เอาไปซื้อไอ้โลมาดีกว่า
ซื้อโลมาซะ
ไม่ตอนนั้นมันขาสั้นตอนซื้อมาให้มันอะ
เออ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 
เล่นอะไรก็ขาไม่ถึงสักอย่าง
เราไม่ไปเล่นเหรอลูก เออมักหลาย อ่ะอ่ะอ๋อหมาหมา หมามันมาเหรอ อ๋อหมาหมา
โอ้มันกล้าจับแมวด้วยนะ
กล้าจับแมวด้วย
เออ
ทั้งอกทั้งเอื้อแหละ
ลูกไปจับมือแมวอย่างนี้เลย
ไม่กลัวเนาะ
ไม่กลัวเอื้อก็ไม่กลัวเอื้อจะเอาหมา
ก็เจออยู่ไหน เหรอ
เขาเจ้าของเขาจับมาให้
คอยจับ
นี่ หมาไหนเรียกหมาสิหมา
ไปเรียก
หมา โอ้ย มักหลาย ส่วนเนี้ยขี้กลัว เจอหมาเจอนกเจออะไร <laughs> ไม่ได้เลย
กลัวทุกตัว
กลัวทุกตัวขนาดนกลงมาลงตรงเนี้ยมันยังกลัววิ่งหนีเลย
ขี้กลัวหลาย อ๋ออ๋อ ส่องส่องส่อง
กลัวมันกลัวทุกสัตว์เลย
นกเขาวิ่งมาลงตรงเนี้ยบิน
อะไรก็ตามที่ไม่ใช่คนแล้วขยับได้นะกลัวหมด
ทำอะไรอะครับพี่เอื้อ
มาลงตรงเนี้ยอ้าวทำไม
ให้หน้าตาน่ารักแค่ไหนก็ไม่เอา
เห็นไอ้เธอวิ่งมาวิ่งเอ้ามันกลัวอะไรส่งนกเขาสองตัวบินมาลงตรงเนี้ย
พี่เอื้อทำอะไรอะ อ่ะ
ลงนะนอกรั้วนี่
ไอ้พวกนี้ชอบสัตว์สามตัวนั้นชอบสัตว์
โอ้โอ้เอา
ไอ้นี่กลัว พาไปเที่ยวสวนสัตว์ร้องไห้
ต้องพาไปเที่ยวสวนสัตว์
มันร้องไห้แล้วตอนนั้นน่ะคาปิบาร่าเดินตาม
สร้างความเคยชิน
เร็วเร็วซิ่งเลยซิ่งปล่อยมือโอ้
มันยังร้องไห้เลย
เออ
โหนี่ซิ่งปล่อยมือนี่ต้องปล่อยมือแบบนี้
โอ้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  ปล่อยมือปล่อยมือด้วย
เออ
ไอ้ลงเนินโชว์
ไหนลงเนินนี่ลงเนินนกไม่ได้ละเนินไม่มี
อ้าวไอเธอร์ ไอเธอร์ไอเธอร์ซ้อนพี่ยูแล้ว
หนูต้องขยับรถหนูเดินหน้าไปหน่อย
ไอเธอร์ไปนั่งกับพี่ยูหน่อย
มันสุดแล้วมันก็แตกแดดสิ
ไปไหนคะพี่ไอเธอร์ เฮ้
เอื้อเอาอะไรมั่งงานปล่อยมือเหรอต้องปล่อยมือแบบนั้นซิ่ง
เฮ้ เฮ้
ไหนยูซิ่ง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 ยังไงซิ่งไงอ๋อเวลาซิ่งต้องปล่อยมือ
เดี๋ยวนี้ตัดผมนะมา
อันนี้คือนางเล่นเป็นนะ
ผมยาวแล้ว
นางเล่นเป็นแบบว่าไหลไปแล้วก็ ยกขาขึ้นด้วย
น้อยที่มันแคบนี่ถ้าตรงนี้สงสัยลงไปนู่นล่ะ
สนใจหมากันใหญ่
โอ้โห
บ้านน้องระดาแหละหัวแหกแน่ ใส่กันน็อกแน่
สนใจหมากันใหญ่
ป้ายายบอกให้ลงเนินหน้าบ้าน
ฮะลงเนินเหรอ
ใส่กันน็อกซื้อกันน็อกกับสนับเข่าสนับแขนให้แล้วก็
หน้า
ได้นะ
ไปนู่น
แหกไหม
ถ้าว่าไอยูนี่น่าจะแบบกล้าเล่นกีฬา extreme นะ ดูไม่กลัวอะไร
อายุไม่เล่นบัลเล่ต์เหรอ
เออเอเธอร์เล่นบัลเล่ต์
ทำไมอยู่ต้องแย่งน้องอยู่ไม่เอาสิ
โอ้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 เอา ไปแย่งน้องละ
โอ้แย่งน้องอีกแล้วโอ้เออจับอยู่เลยเอา
เออสู้เออสู้
เอาเอาเอาโอ้โดนแย่งเอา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 
เออสู้เขาเออ
โอ้
เอา
สู้
สู้แล้ว
เอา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 
เออดึงมันไว้เออมันเคยตัวเออดึงมันไว้
อายุคืน
เอายังไม่เข้ามาห้ามอีกนั่งเชียร์กันอยู่นั่น
เคยตัว เคยตัวพี่ยูแกน้องทำไมล่ะของน้องอ่ะ
เอาหลอดคืนน้อง
พี่อยูคืนน้องค่ะลูก
เอาหลอดคืนน้องค่ะอายุ
ของน้องค่ะไม่ใช่ของเรา
เคยตัว
ไป หนีเขามานี่
อันนี้นี่เออหนีเร็วหนีหายายเร็วหนีหนีหนีไม่ได้ลูกพี่ยูแกน้องไม่ได้
อ้าว
พี่ยูไม่เอานะคะเราไม่แย่งของน้องนะคะลูก
อายุตกลงจะแย่งแล้วก็ไม่เอา
เราไม่แย่งของน้องนะคะอ๋ออ๋ออ๋อ
โห เล่นดีๆไปแย่งได้
พี่เอเธอร์มา พี่เอเธอร์จัดทรงให้เออ พี่เอเธอร์จัดเสื้อให้พี่ยูเหรอคะ อ๋ออ๋ออ๋อจัดเสื้อให้ยู ใส่ดีๆใช่ไหมคะตบมือตบมือตบมือเก่งๆฮะ
อยู่กับยายนี่ อย่าไปยุ่งกับมัน
เออ เฮ้ยขี้ดื้อ
เออ เออ
ก็นั่งด้วยกันสองคนเป็นอะไรอ่ะ
คราวนี้ก็
ไป
วุ่นวายประมาณนี้นะครับ
อยู่มา
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
พี่เอื้อนั่งด้วยกันสองคนเป็นไรแล้วพี่นั่งด้วยเป็นไรอ่ะ